สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับ Hino Atom ใหม่นะครับ โดยอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าตัว Hino Atom เนี่ยเป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวเล็กสุดนะครับในบรรดา Product Line Up ของ Hino นะครับประโยชน์ที่จะได้รับจาก Hino Atom ตัวนี้นะครับไม่ได้เล็กตามรถไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะในการบรรทุกนะครับ เรื่องของตัวรถที่มีน้ำหนักเบานะครับสามารถจดทะเบียนใช้งานในเมืองได้ไม่ติดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับในปีนี้นะครับเราก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอีก สอง จุดด้วยกันนะครับในจุดแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระทะล้อนะครับเป็นกระทะล้ออลูมิเนียมนะครับที่มีน้ำหนักเบานะครับทำให้ตัวรถของเราเบาขึ้น สามสิบ กิโลกรัมนะครับทำให้ตัวถังเนี่ย ต่อได้หลากหลายมากขึ้นนะครับรองรับออปชันที่จะมากับตัวถังได้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญก็ทำให้ตัวรถดูสวยงามโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยครับ ในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวขากระจกมองข้างนะครับนี่ก็จะช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีมุมมองด้านข้างที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่มีจุดบอดนะครับแม้ว่าผู้ใช้งานจะนำไปต่อตัวถังที่มีลักษณะที่กว้างกว่ามาตรฐานทั่วไปด้วยครับ ซึ่งรถอะตอมใหม่ของเรานะครับจะเริ่มส่งมอบได้ในเดือนเมษายนปีนี้นะครับ อีกหนึ่ง solution นะครับที่ทางฮีโน่ภูมิใจนำเสนอนะครับก็คือเรื่องของตัว Atom with Body นะครับ หรือการขายรถพร้อมตัวถังสำเร็จรูปซึ่งเรารับประกันนะครับว่าจะมาแก้ pain point ในส่วนของการรอคิวต่อตัวถังนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาลูกค้าซื้อรถไปต่อตัวถังเนี่ยจะต้องมีเวลาในการรอคอยในการต่อตัวถังเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ แต่ในตัว Atom with Body นะครับเรารับประกันการส่งมอบให้ภายใน เจ็ด วันนะครับฉะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยจะสามารถใช้งานรถได้เร็วขึ้นนะครับหาเงินให้กับคุณลูกค้าได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โดยตัวรถที่เรามีเตรียมไว้ให้นะครับก็จะมีอยู่สองขนาดด้วยกันนะครับคือขนาด เก้าจุดสาม คิว และขนาด สิบจุดห้า คิว นะครับซึ่งลูกค้าก็สามารถเลือกตามความเหมาะสมนะครับตามประเภทสินค้าที่ลูกค้าจะนำไปขนส่งได้เลยนะครับ โดยตัวรถนะครับจะมีรับประกันให้ที่ สาม ปีนะครับซึ่งมั่นใจว่ายาวกว่าตัวถังในท้องตลาดทุกประเภทแน่นอนนะครับอีกทั้งเรายังมีคูปองนะครับสำหรับตรวจเช็คระยะของตัวตู้ด้วยนะครับเราให้ระยะสูงสุดที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้กับ dealer ของฮีโน่กว่า หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับ ในส่วนของตัววัสดุนะครับของตัวตู้นะครับตัวตู้เราจะใช้วัสดุที่เป็นวัสดุพรีเมียมนะครับอย่างเช่นตัวโครงสร้างของตู้นะครับก็จะทำมาจากตัวอลูมิเนียมฉีดขึ้นรูปนะครับก็จะมีจุดเด่นเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ส่วนของผนังนะครับด้านในจะเป็นโฟมที่ชื่อว่า อี พี เอส นะครับก็จะมีคุณสมบัติในการป้องกันความชื้นนะครับป้องกันความร้อนนะครับแล้วก็ไม่เป็นสารลามไฟด้วยนะครับจุดเด่นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆคือตัวผนังทุกด้านของตัวตู้นะครับเป็นผนังแบบชิ้นเดียวนะครับเพราะฉะนั้นหมดความกังวลเรื่องรอยต่อหมดความกังวลเรื่องน้ำรั่วไปได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือความสำคัญที่เรามอบให้กับตัวตู้ของอะตอมตัวนี้นะครับก็คือเรามีวิศวกรของฮีโน่ดูแลในทุกขั้นตอนครับตั้งแต่ต่อตัวถังจนถึงกระทั่งวางตัวถังนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับในวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นมานำเสนออยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับ ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าของธุรกิจนะครับ ให้สามารถเป็นเจ้าของรถ Hino Atom ได้ง่ายขึ้นนะครับ เช่นดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ระยะผ่อนยาวนานนะครับ อัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมในด้านของตัวถังนะครับ ช่วยให้ผู้ขับขี่ผู้ใช้งานรถเนี่ยสามารถใช้รถได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ ติดตั้งกระจกมองข้างมาให้นะครับ ช่วยลดภาระในการใช้งานใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ สามารถเปิดกระจกเพื่อติดต่อสื่อสาร หรือรับบัตรจอดรถเซ็นเอกสารต่างๆ ได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นครับ ส่วนที่สองเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีส่วนของกล้องหน้ารถนะครับ ส่วนกล้องด้านหลังรถนะครับ ติดตั้งอยู่บริเวณด้านบนของตัวตู้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการถอยจอดให้คนขับมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ รายการต่อมานะครับ ก็จะเป็นเหล็กกันโคลงนะครับ เราติดตั้งมาให้ที่บริเวณเพลาหน้านะครับ ช่วยให้ตัวรถมีสมรรถนะที่ดีขึ้นเวลาขับขี่และเวลาขับขี่ในโค้งนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวขากระจกนะครับ ขากระจกยาวนะครับ ตามจุดเด่นที่เราเสนอไปแล้วในตอนแรกนะครับ แต่ในตัวแพ็กเกจนี้เราก็มีมาให้ใช้กันได้ก่อนเลยนะครับ และนี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับ Hino Atom ใหม่และโปรโมชั่นที่ยินดีนำเสนอในครั้งนี้ครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ เรียกว่า hino สามร้อยอะตอมของเราเนี่ยมีความคล่องตัวแล้วก็มีการพัฒนาให้เหมาะกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมครับโอ๊ตครับ
ครับพี่นพใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมสงสัยต้องจองสักหนึ่งคันแล้วนะครับ เพราะว่าคล่องตัวแล้วก็มีการพัฒนาเหมาะกับการใช้งานมากเลยนะครับ
ใช่ครับพี่นพครับ
ขอบคุณโอ๊ตมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ